สอง มันเข้าไปได้ไง เข้าบนหลังคาไง
เออ หลังคา
หัวอยู่ข้างล่าง
หัวนี่
ไล่มันสิ
เอาไม้
งูเหลือมพี่น้อง เหลือม งูหลาม กินไก่ครับ จะออกทางไหนทีนี้ มันก็ต้องมาออกทางนี้นะมั้ง